พี่หญิง Majesty 2คันแต่งเป็นล้าน
บ้า
จริงๆ
เฮ้ย
สุดยอดโอ้โหเป็นล้านโอ้โหไปดูกันดีกว่าไป
จริงเหรอ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้อยู่กับอิงนะ
แล้วก็บูม AutoLifttech เช่นเคยครับผม
ครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูรถที่สุดที่สุดที่สุด
สุดๆของร้านเราแล้วตอนนี้ <laughs> ของร้านเราแล้วครับ
ของร้านเรานะครับของร้านเราที่อื่นขายไม่รู้แต่สุดๆแล้วครับของร้านเรา
สุดที่ร้านเราใช่ครับโห
นะครับ โอเคก็คือคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Majesty นะครับที่ติดชุดใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาที่สุดที่สุดที่สุด
โหนอกจากเป็นรถที่สุดแล้วยังไปติดชุดใหญ่สุดอีก
ใช่
โอ้โห
แล้วบังเอิญมาพร้อมกันเลย
โอ้โหบางบังเอิญคูณ2นะครับ
เราก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆชาว
มาพร้อมกันอีก
YouTube ของเราแล้วก็ Facebook ได้ดู
ชาว Facebook Fanpage นะครับได้ดูกันนะ
นะครับ
โอเคมา
ลองไปชมกันเอาชุดนี้ก่อน
เดี๋ยวเห็นกันก่อนเอามาช่วงข้างนี้ก่อนนะครับ
ชุดนี้นะครับจบไปที่ 409,000 บาท
409,000 บาทโอ้โหสุดยอดนะครับชุดนี้
อันนี้ว่าขนลุกแล้วนะเดี๋ยวไปดูคันนู้นต่อ
เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนนะครับเอาคันนี้ก่อน
มีอะไรบ้างนะครับเราเริ่มจากที่ของใช้ยอดนิยมของเรานะครับต้องบูมจับมาเราเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้านะ
โอเคจัดไปปึ๊บ
โอเคฝา
อัพนี
ท้ายไฟฟ้านะครับพดัมโป๊ะนะฝาท้ายไฟฟ้านะครับจากทาง
่
AutoLifttech นะฮะ
ครับเรียกว่าของจำเป็นนะครับเป็นของจำเป็นของ Majesty ไปแล้วนะ
ใช่มันดีมากเลยนะจอร์ด
ใช่ตอนนี้ โอ้สุดยอดมากเลยซาร่า
ซาร่า
<laughs> จริงๆมันเจ๋งจริงนะเพราะว่า Majesty เดิมๆจากโรงงานมาเนี่ยเป็นฝาท้ายเป็นโช้คน้ำมัน
ใช่ ใช่ถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่นะดีดหน้าทันที
ใช่หลายๆคนประสบปัญหาเปิดก็ดีดปิดก็หนักโอ้โห
มัน ใช่ครับก็เลยต้องมาติดกับเรานะฮะแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับหากคุณลูกค้านะอยากได้ความมั่นใจขอบอกว่าสำหรับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผ่านร้านเรามาเป็นพันๆแล้วครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ในทุกรุ่นนะฮะ
ใช่โอเคมา
ต่อมาตัดมาที่
ต่อไป
เรามาที่ระบบ entertain ต่อก็มีจอเพดานขนาด 15.6 นิ้วนะครับจอเพดานนะครับพร้อมกับตัวนี้คันที่ติดเป็นจอ
นี่ครับ เปลี่ยนเป็นจอนะครับเป็นจอหน้าไปเลย
คันที่ติดเป็นจอนะครับพร้อมกับทีวีดิจิตอลอาซุกะนะครับรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ARA 700 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของ
ชุดแดม
ฟิล์มใสด้วย
ฟิล์มกันรอยด้วยนะครับ
ฟิล์มใสกันรอยชุบหัวนะครับพร้อมกับ damp นะครับ full damp ทั้งคันของ STP นะครับ
เป็น full damp ชุดใหญ่นะครับชุดนี้นะครับ
ใช่ อันนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับเป็นแผ่น
ใช่ครับผม
damp STP นะครับ มาตรฐานระดับสากลเลยทีเดียว นะฮะนี่ครับก็จะมีดูและลองดูรางวัลที่เขาได้นะ
สุดยอด นี่ครับ
พวกเอมม่าอาวอร์ดอะไรก็ว่าไป
คือมาตรฐานรองรับเนี่ยแน่นๆเลยนะครับสำหรับแดมตัวนี้นะครับ
ใช่ครับเพราะการที่เราใส่สินค้าเข้าไปในรถของ ลูกค้าเนี่ยเราต้องใช้ของที่ค่อนข้าง
คุณภาพ
ดีและมีคุณภาพนะครับเราสัญญากับลูกค้าด้วยใจว่าเราจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปเอามาใส่นะเราเลือก
แล้วก็จะมีเป็นเทคนิคการแดมเฉพาะตัวของเราด้วยนะครับผมโอเค
ใช่ ใช่ เราเลือกของดีแล้วกันมาใส่ให้นะครับ
ใช่ครับผม
พร้อมกับชุดลำโพงเครื่องเสียงนะครับ
โอ้นี่ทีเด็ดเลยพี่อิงทีเด็ดเลยนะครับ
ใช่มันคือลำโพงทีสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับเป็นตัวท็อปสุดจากทางออดิสันนะครับตัวนี้นะครับสปอนเซอร์เข้ารัวๆ
ครับผม
<laughs> นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นลำโพง T10 นะครับหน้าหลังนะทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ครับ คู่ละเท่าไหร่น้องบูม
โอ้คู่นี้ต้องบอกว่า 90,000 ตึ๊ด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 
90,000 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 99,000 บาท
99,000 บาท <laughs> บอกไปเลย
ร้อยเดียวคู่ละแสน
ใช่ครับก็คืออีก100 100,000อ่ะ
ไอ้พันดิพัน
อีก 1,100,000อีก 1,100,000
ตกเลขนะ
<laughs> รวน
โอเคใส่2คู่นะครับ พร้อมกับเป็นตู้ sub นะครับนี่
ใช่ครับ
APBX 10 AS
ชู
Majesty นะฮะ 99.99% ใส่ตู้นี้หมดนะครับเกือบทุกคันที่เราทำมานะครับ
<laughs> เกือบทุกคันนะครับเกือบทุกคันนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับใส่ลำโพงสุดขนาดนี้นะครับก็ต้องเลือกจับคู่กับแอมและ processor ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ
สุดนะ
คันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้แอมลิ้นพันแล้วเลือกใช้แอมนะครับเป็น SR 4.500 นะครับตัวนี้
สุด ครับ ใช่
4 Channel นะครับเลือกใช้2ตัวนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการขับแบบตัวต่อตัว
ใช่ครับ
Channel ต่อ1ตัวเลยลำโพงนะครับ
ครับ และลำโพงดีขนาดนี้ ขอบอกว่าอันนี้เป็นแบรนด์ดังจากอิตาลี
ใช่ครับถูกต้องนะครับแล้วก็ยังเลือกใช้เป็น processor Bitnove นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็น
ใช่
processor ระดับ top เลยนะครับตัวนี้
ค่อนข้างที่จะ high-end
ใช่ครับผมจับคู่กันแล้วเซตนี้รับรองว่าสุดแน่นอนนะครับ
นะฮะ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ
ใช่ มาเราก็ถัดมาข้างๆกันบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเห็นว่าวางกล่องแบบเหมือนกันเป๊ะๆเป๊ะๆนะครับตัวนี้ก็
เป๊ะๆแต่คันนี้มีความพิเศษกว่าตรงนี้ครับน้องบูม
ดูโพย
สินค้าที่
นิดนึง
Autolifttech นะครับมีอะไรพี่เขาใส่หมดเลย
โอ้ใส่ทุกอย่างเรียกได้ว่าบอกเลยถามเลยคุณอิง มีอะไรบ้างที่ Autolifttech จะใส่ Majesty ได้ขอพี่อิงแจกแจงรายการไปปุ๊บผมเอาหมดเลย
ใช่ไหม แล้วก็ที่สำคัญติดเป็นฟิล์มตัวใหม่ของเรานะฮะ
ใช่ครับ
Ultimate Shield นะครับเป็นฟิล์มกรองแสงแบบนิรภัยก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะได้ชมใน YouTube ของเรา
ใช่ครับผม
ที่เราเอารถนะฮะเอารถมาทุบกระจก
ทุบกระจกโชว์เลย
ตียังไงก็ไม่แตกตีกันจนไม้หักครับ
โหตีกันจนเหนื่อยคือถ้าเป็นโจรปล้นนี่คือแบบถอดใจ
ตี ไปละไม่เอาละคันนี้ไปละ
<laughs> ไม่เอาแล้วโหทุบนานขนาดนี้ตำรวจมาแน่นอน
เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับคันนี้ติดไปทั้งหมด17รายการ
17รายการโอ้โห
แต่ในความที่เป็น17รายการเนี่ยจริงๆแล้ว อาจจะไม่ถึง500,000กว่า600,000นะ แต่ที่ถึงเพราะว่าเจ้าของรถคุณลูกค้าของอิงเนี่ย
ครับ
บอกว่า น้องเอาสุดเลยเอาท็อปสุดเลย
ก็คือเป็นรายการขอตัวท็อปทั้งหมดโอ้โห
ใช่ที่เรามี เราก็เลยได้ลำโพง T10 นะครับ
สุดยอดนะครับก็เป็นเซตเหมือนกันเลย
ได้ sub box นะครับไอ้ตู้ sub สิ
ตู้ sub เลยเป็นตู้ sub
ขนาด10นิ้วนะครับแล้วก็บิดนูบนะครับเป็น processor พร้อมกับ
วินดู
power amp
SR นะครับ SR 4.500 นะครับ
ใช่ครับ ครับแล้วจะมีมันจอเพดานมี full damp นะครับมี wrap ใสกันรอยทั้งคันนี่ไปแล้ว
แบบใส่กันลอย
เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้านะ
<laughs> สปอนเซอร์เข้ารัวๆอีกแล้วครับ อันนี้ก็เป็น wrap ใสกันรอยนะครับจาก ATL แล้วครับผมเป็น
ครับ
เกรด3ปีนะครับตัวนี้นะครับก็เลือก
ครับผม
wrap ทั้งคันนะครับรวมภายในด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเค
นะฮะแล้วก็จะมี e-board ครับบันไดสไลด์ข้างนะครับ
บันไดสไลด์ e-board ประตูดูด
พร้อมกับประตูดูดนะครับ
ประตูดูดคู่หน้านะคู่หน้านะครับผม
ถาดกลางด้วย
ถาดกลางวางของก็คือมีอะไรเอาหมดพูดง่ายๆนะครับมีอะไรที่
เอาหมดเลย ทุกรายการ
มาเจสตี้จะแต่งได้ที่ AUTO LIFT TECH เนี่ยเอาหมดเลยนะครับ
เอาหมด นะครับ
โอเค
17 รายการ
17 รายการโหแบบหนักๆกันเลยนะครับ
17 รายการ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยเราให้ดูผลงานนะครับตอนนี้ก็จอดอยู่4คันนะทั้งหมด4คัน
ใช่ 4 คันนะครับ5 จีบิงมีข้างในอีก
ขอแพน มี
มีข้างในอีกนะครับอันนี้ดูภาพรวมๆมีข้างในอีกนะครับ
ข้างในนะครับ อันนั้นคือ shop ฟิล์มของเรานะในการติดฟิล์มใสกันรอย
ใช่ ใช่ครับผม
นะอันนี้ก็เป็น shop ในการทำงานของช่าง นะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวคงจะมีวิดีโอตอนติดตั้งให้เราได้ดูกันนะครับสำหรับตัวทีสิทตัวนี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เผื่อเพื่อนๆคนไหนนี่มี Majesty แล้วสนใจจะติดเซตนี้บ้างนะครับก็จัดนะครับดูตัวอย่างนะครับแล้วก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมก็ยินดีให้บริการนะครับทุกคน
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับ
หากใครสนใจผลงานดีๆแบบนี้เนาะก็ติดต่อนี่ครับน้องอิงนะครับ
ครับผม
น้องบูมนะแล้วก็จะมีพี่ตั้มนะครับอีกหนึ่งคน
ครับผม แล้วพี่ตั้มอีกคนนะครับใช่ครับ
นะครับ วันนี้ไม่ได้มาออกกล้อง
วันนี้ก็วุ่นๆอยู่เหมือนกัน
โอเค
<laughs> โอเค
เดี๋ยวแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์แรกกด Subscribe กดอะไรได้กดหมด
มีปุ่มอะไรกดให้หมดเลย <laughs> นั่นแหละครับ
ที่หน้าแฟนเพจของเรานะครับพร้อมกับ
ใช่ครับ
ที่หน้า YouTube ของเรานะครับเพื่อที่จะได้เห็นผลงานของเรานะฮะ
ยา YouTube ด้วยใช้ได้ YouTube ของเรานะครับ ใช่ครับผม
นะครับสินค้าดีๆมีมากมายนะครับเราขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับคุณลูกค้า
ใช่ครับเราเข้ามาคุยเราเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันดูนะครับผม
นะครับ ใช่ครับยินดีให้คำปรึกษาครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ